เอาละครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะวันนี้อยู่ผมชื่อทายครับอยู่เกม Tandem A Tale of Shadow เหมือนเดิมครับเพลงอะไรครับไม่ต้องพูดมันทำเป็นโลไปลุยกันเลยดีกว่าครับเราอยู่ใน อะไรเนี่ย Boiler Room ใช่ไหมมันอ่านว่า Boiler Boiler ลิ้นพันทำไมช่วงนี้แม่งลิ้นพันบ่อยอย่างวะ แม่งลิ้นพันเป็นว่าเล่นเลยกู Boiler Room นะครับห้องหม้อน้ำโอเคนะเราไปลุยกันใน chapter แรกกันเลยดีกว่า
I wonder what awaits us.
อ่านี่ผมผมผมลืมบอกนะใครที่เพิ่งมาติดตามผมนะผมอาจจะไม่ได้แปลให้ให้ฟังหรืออาจจะไม่ได้ไปทำซับให้ ให้นี้นะครับให้ได้อ่านหรืออะไรอย่างนี้นะครับก็ ก็ ก็ลองอ่าน
Okay, Temtem, let's go.
เองดูนะครับผมผมก็อ่านของผมนะเพราะว่าผมยัง
No,
ไม่เก่งเรื่องอังกฤษแล้วก็ยังไม่แข็งนะโอเคเนาะ
I'm sinking into the ground.
ผมก็จะอ่านเท่าที่ผมแบบเข้าใจเองนะว่ามันเกิดอะไร ขึ้นในสถานที่แห่งนี้นะ
How far I'm gonna go?
เอออ่านออกก็แปลไม่ ออกอยู่ดีนี่หว่า
This basement looks like the... Hope that's not so scary.
นี่น่ะเหรอห้องหม้อน้ำ ฮึ บ่ย่านล็อก มาถึงแล้วอันนี้ไปไหน อันนี้ไปไม่ได้นะ รู้สึกว่าเราจะมาจากทางนี้ใช่ไหม เอ้ยแต่พี่หมีมัน อ๋อพี่หมีอยู่นี่เหรอ พี่หมีอยู่นี่ โอเคอันนี้อะไรอ่ะ อ๋อกดไม่ได้ด้วยนะ มันเล่นยังไงนะ กด E ไม่ใช่เหรอปกติ interact มันต้อง interact กับตัว E ไม่รู้นะเดี๋ยวลองสำรวจก่อนนะโอเคไหม อันนี้คืออะไรไม่รู้ ปัญหาคือไอ้นี่คืออะไรไม่รู้เราต้องเปิดประตูไปอีกฝั่งโอเค ได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องทำแสงเงาให้พี่หมีเข้ามาได้ก่อนประมาณนี้ได้ไหม ไอ้นี่มันน่าจะกดได้แต่ไม่รู้เหมือนกัน ไปเลยพี่หมี ไปไหนก็ไม่รู้ตอนนี้ เหยียบปุ่มเปิดประตู ตอนนี้เราก็เดินมา โอเค เราก็เดินมานะ อ๋อก็ปิดประตูพี่หมีมันมาไม่ได้โอเคเข้าใจแล้ว อย่างต่อไปก็คือเราต้องตามแสงเงาให้พี่หมีกัน เอามันไปไม่ได้ฮะเอ้ามันเหมือนมีท่อเหล็กเอ้ยไม่ต้องอัดชื่อพี่หมี เราจะไปด้วยกันไปด้วยกัน รู้สึกว่าจะมีท่ออะไรไม่รู้ตรงนี้นะผมไม่สามารถไปได้นะ แต่ไม่ต้องห่วงพี่หมีผมนี่โคตรเก่ง แถวนี้มีอะไรไหม อันนั้นมัน อ๋อตะเกียงหรอกเหรอมึงเป็นตะเกียงหรอกเหรอกูนึกว่าตัวอะไรที่เป็นไคลานไดซะอีกโอเคนั่นไม่สนแล้วกูไปละ คืออะไรกด E ฮะ ไม่ได้อ่านเลยกด E ทำอะไรวะ เหมือนเติมเชื้อเพลิงเหรอ แป๊บนะ ต้องเล่นเงาก่อน เฮ้ย อะไรอะ What What the heck โอ้พี่หมี ออกจากตรงนี้ก็คือน้องเตี้ยงเลย เดี๋ยวขยับก่อนอ่าได้แล้ว โอ้น้องก็ตายแบบนี้ได้ด้วยเหรอเนี่ย ผมก็เพิ่งรู้นะ ไม่ได้ฮะ เพราะว่าถ้าเราไม่เปิดตรงนี้ น้องก็มาไม่ได้ ผมว่าต้องมีวิธีอื่นแน่นอนเลย ที่เล่นกับเงาและแสง อ้าว อ๋อ มันเป็นท่อ อ๋อ ท่อก็นับรวมว่าเป็นเงาเหรอเนี่ย อันเนี้ย โอ้ โอเค เข้าใจแล้วไป let's go อันนี้มันต้องเปิดท่อไม่ได้นะ อันนี้เปิดท่อไม่ได้ แต่ แต่มรกตมันอยู่ตรงนั้นอะจะเรียกอะไรดี เรียกเพชรหรือมรกตดี part ที่แล้วเราเรียกอะไร อันนี้เราเติมเชื้อเพลิงก่อนให้เป็นเงา โอเค เราก็จะเช็คดูก่อน ว่าพี่หมีเขาไปตรงไหนได้ เราแสดงเงาตรงไหนได้บ้าง เอ้ยทำไมตรงนี้ไม่รู้อะโอ้โห secret นะผม
You will only find such mice in your worst nightmares.
หนูยักษ์ว่ะ ไงตัวเล็ก ไงตัวเล็กไงมนุษย์มนุษย์นายต้องการอะไร เราจะนอนเราง่วงเราเหยียบเหยียบหางเราอีกไอ้มนุษย์ลูกพุงหน่อยลูกพุงงูน่ารักน่ารักจังเลยอ้าว secret มันอยู่ตรงนี้เราก็ไปสนหนูยักษ์ซะงั้น น้องน่ารักอ่ะ ไปดีกว่า นี่ไง ปั๊บ นี่ไงมันก็จะเป็นเงามาอย่างนี้ แล้วก็ให้พี่หมีเดินเลย เพราะว่ามันมีเงาอยู่ตรงนี้อยู่แล้ว แล้วก็ให้พี่หมีกระโดดไปเลย ปั๊บ อืมผ่านแล้วด่านแรก มันชื่อง่ายได้ ง่ายจริงๆเลย <laughs> ต่อไปเลย ลุยกันแบบยาวๆแบบ non stop เหมือนกับเหมือนกับ chapter แรกเลยอาฟูในซีเราจะเหยียบได้ไหมเนี่ย เหยียบ เหยียบได้ แต่ว่าตะเกียงจะมืดพิษแปดด้านแหละ
Again.
อ๋อ ตะเกียงใช้งานไม่ได้นะครับ มันอาจใช้งานได้เนี่ยมันแบบมันไม่ชัดใช่ไหมโอ้นี่ไง ใช้สิ่งนี้ในการทำให้ตะเกียงกลับมาเต็ม โอเคหรือมันเป็นสิ่งที่ล้างตัวเป็นน้ำปะเนี่ย มันมองจากด้านบนไงผมก็เลยไม่ไม่รู้ว่ามันคืออะไรไง อันนี้คืออะไร มันคืออะไรอะไม่รู้แฮะ ต้องไปเลื่อนคันโยกตรงนู้นแน่ๆเลยเห็นไหมนี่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 ปั๊บ เราก็จะสร้างเงาขึ้นมา นี่เราก็เชื่อมเลย เปิดตืดบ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  เอ๊ะไม่ใช่ งั้นไปยืนอยู่ตรงนั้นก่อนปั๊บ เราก็เลื่อนลงประมาณนี้ ตืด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  โอเคเรียบร้อยแล้ว เราก็ไปต่อเลย มาถึงตรงนี้แล้ว มีน้ำหมึกโอ้น้ำหมึกอยู่ตรงนี้ทำให้เรา ต้องล้างตัวก่อน อ๋อ แต่ถ้าเราโดนน้ำหมึกไอ้นี่ก็จะเหมือนจับจับไม่ได้ใช่ไหมว่ามีใครอยู่ประตูตรงนี้เปิดได้ฮะ อันนี้อะไรอะเดี๋ยวนึง ขอศึกษากัน ตุ๊ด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  อ๋อสลับได้ มา พี่หมี let's go โอ้ยเอ๊ะ อยู่ตรงนี้เดี๋ยวไปเปิดตรงนี้ครับ ลากมาตรงนี้ ไปเลยพี่หมี วิ่งมาเลยเฮ้ยปึ๊บ นั่งไงต่อโอ้เราก็ต้องเปิดประตูให้พี่หมีไง นี่ไงเสร็จแล้วเราก็ไปไงโอ้โหมันจะช่างง่ายดายไปเปล่า เดี๋ยวนะเราต้องอืมจุ่มเข้าไปเลย แล้วไงต่อเราก็ต้อง โอ้แต่ว่าพอไฟไม่มีมันไม่สามารถ สร้างแรงเงาให้พี่หมีได้นะ นั่นก็หมายความว่าเราต้องปิดสักจุดหนึ่ง อันนี้ได้พี่หมี เออพี่หมีเหยียบไอ้นี่ได้ด้วยเหรอโอ้โห โอเค โอ้แต่มันไม่ใช่ที่ที่จะสามารถเหยียบได้นะ หรือไม่ใช่เอ่อที่ที่จะสามารถแบบเหยียบแบบนี้ได้เนี่ยเนี่ยแบบเนี้ย เออจมน้ำตายเดี๋ยวรอบนี้ ผมดูก่อนนะเราต้องเปิดตรงนี้อ่ะฮะแล้วก็วิ่งมาเปิดตรงนี้อ่าเสร็จแล้วเราก็ให้พี่หมีโดดไปเลยพี่หมีอย่าลื่นอย่าลื่นอืมถ้าลื่นนี่ผมแบบฮาจากอะนะ โอเคต่อไปดึงสวิตช์อันนี้มาแล้วก็มาดึงสวิตช์อันนู้นอันนู้นอันนู้น สวิตช์อันนู้นอ่า พี่หมีเดินเลย น่าจะได้แล้ว เหยียบไปเลยหนึ่งทีไง ป้าบโอเคเราได้ไฟกลับมาแล้ว ก่อนอื่นเดี๋ยวผม เอ้ยนู่นนู่นนู่นอยู่นู่นนู่นนู่นสังเกตได้ดีสังเกตได้ดีเกมนี้ไปเปิด เช็คก่อนนะเข้าตรงนี้ปุ๊บสร้างแรงเงา มันเป็นแรงเงาแบบนี้วะ ต้องมีจุดสักจุดหนึ่งที่มันจะสามารถแยกออกจากกันได้ใช่ไหม โอเคท่านผู้ชมเป็นไงภาพชัดขึ้นมาไหม ชัดขึ้นก็ดีแล้ว ผมจะได้อ่าทำให้ท่านผู้ชมเห็นว่าเราสามารถ โอ้ก็เราเปิดตรงนี้ นี่มันจะ หยดลงไปตรงนี้ ซึ่งผมคิดว่าเราต้องใช้เงาตรงนี้ก่อนว่ะ เพื่อให้พี่หมีนั้นไต่ขึ้นไปก่อนไปอยู่ตรงนู้นก่อนเห็นเห็นที่ยืนตรงนี้ไหมนี่ ปึ๊บ เราใส่เงาตรงนี้แล้วพี่หมีด้านหลังมีอะไรบ้าง ด้านหลังไปไม่ได้เพราะฉะนั้นเราต้องดึงไอ้นี่ พอดึงไอ้นี่เสร็จปึ๊บพี่หมีเราก็ไปตรงนี้ได้ ปั๊บเราปิดตรงนี้ โอเคน้องก็สามารถไปได้ จากนั้นเราก็เชื่อมเงาได้นี่ไงโอ้โห โอ้โหหนึ่งไอคิวนะ อ้าวหนึ่งไอคิววะผ่านแล้ว มันช่างง่ายดายเสียเหลือเกิน เย้ Let's go เอาสาม อ่า chapter สามนี่ อี พี สามอ่ะเอ้ยหนูหนูแมลงสาบวะเนี่ยแมลงสาบ อุ้ยทำไมน้องมันอยู่รวมเป็นกลุ่มน่ารักจังวะแมลงสาบ อ่าคนไม่ชอบอะดิแมลงสาบแต่ผม ผมก็เพราะผมไม่ได้กลัวนะ ก็ไม่กลัวแหละเออผมไม่กลัวแมลงสาบ โอเคใช่ไหม แป๊บนึง คือกูคาดูแต่แมลงสาบจนกูงงเลยกูต้องทำไงต่อวะ นี่ไงเติมบ่อ เติมบ่อแล้วไง อ๋อ แล้วก็ลงไปเลย ไอ้แค่นี้กูก็ตายนะไอ้เวรเอ้ยมา มาพี่หมีอย่าลื่นอีกอย่าลื่นโอเค ไขลานโอ้เนี่ยอันนี้ดูดเราก็เดินมาตรงนี้เหยียบ ประตูเปิดไป let's go แล้วเราก็เลื่อนไอ้นี่มาปึ๊บเพื่อเปิดประตูให้พี่หมีเดินต่อไป โอเค เอาตรงนี้ดันมืดซะงั้น เออมีตัวล้างไหมอันนั้นอะไรอ่ะ อันนี้อะไรวะ โอ้เหมือนกูตกมาอยู่ในโลกแฮร์รี่พอตเตอร์เลยว่ะ โอ้ยเชี่ยทำไมตรงนี้มัน มันมืดทึมขนาดนี้วะเนี่ย มีแต่น้ำหมึก ไม่ได้นะเพราะต้องการแสงไฟ แล้วแสงไฟกูจะไปเอามาจากไหนแสงไฟมันอยู่ตรงนั้นไม่ใช่เลยอ๋อเราเหยียบได้ นี่ไงเราเหยียบได้แล้วเราก็สร้างทางให้พี่หมีเลย ไปเกมนี้เราไม่ต้องคิดเยอะ โดด โดดขึ้นไป โอ้หลายคนมองผมแล้วตอนนี้แบบไอ้หมอนี่เคยเล่นมาก่อนหรือเปล่านะไม่เคยเล่นนะ พูดตรงๆจากตอนนี้ไม่เคยเล่นนะที่เห็นเห็นอยู่นี่คือที่ผ่านได้นี่คืองงๆล้วนๆแหละมาตรงนี้ เราต้องเหยียบ ไม่ได้ฮะ จุดไฟก่อน อาจจะต้องนี่ไง ปั๊บ ปั๊บปึ๊บ ไขลาน เราก็เดินกลับ เดี๋ยวก่อนขึ้นก่อน ขึ้นโอเค แล้วก็โดดมาเก็บเพชรเย่โอ้โหทำไมด่านนี้มันง่ายอ่ะเฮ้ยเกินไป ผ่านไปได้แบบไม่กี่วินาทีเท่านั้นไปเร็วจัดเลย มีน้ำมีหมึกอ่ะฮะกูเหยียบเลยแล้วกัน เหยียบก็ไม่ได้ดิเพราะพี่หมีเราจะเอาอะไรเล่น ต้องดึงออกมา เหยียบปุ๊บ โอเคพอเราเหยียบเราก็วิ่งเลย ใส่เกียร์ตีแตกครับ โหมันอยู่ในตรงนี้อีกแล้วอ่ะในน้ำหมึกอ่ะยังไงก็ต้องผ่านวะ ไปก่อน แล้วไงต่อ อ๋อก็สร้างเป็นเงาให้เลย ประตูเปิดแล้ว โอเคเราไปทีละ step ก่อน เรามาถึงตรงนี้โอเคนะเดี๋ยวขอดูลูกเล่นก่อน ปึ๊บเราต้อง กดตรงนี้ เปิดให้พี่หมีพี่หมีก็เดินข้ามไป แล้วก็ดึงสวิตช์ดูดน้ำหมึกออกมา ต้องโดดลงไปเปิดน้ำหมึกอีกโดดออกไป ดึง น้ำหมึกตรงนี้แล้วก็กดปุ่มตรงนี้ อะไรพี่หมีกูจะเป็นไงต่อวะเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะเรามีน้ำหมึก อันนี้ก็น้ำหมึก น้ำหมึกเดี๋ยวนะ โอ้นี่ไงต้องเชื่อมทาง ต้องเชื่อมทางไปโอเค โอเคโอเคลืมไปว่าไอ้นี่มันดึงได้หลายครั้งนี่หว่าเอ้ยเอ้ยโอ้โหเหยียบอะไรอ่ะไม่ใช่เงาเลยนะรอดไปได้ไงก็ไม่รู้ไป let's go ดึงตรงนี้ กุญแจอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวเราสร้างแสงสว่างกัน โอ้เดี๋ยวนะ กำลังงงๆอยู่ด้วยนึง ต้องประมาณไหนประมาณนี้เหรอ มันไม่ได้ดิ หรือว่าพี่หมีมันโดดไม่ได้เลยวะ อันนี้ใช่ไหม แล้วก็ดึง ดึงก็พี่หมีก็เดินได้ตรงนี้ แล้วก็ดึงไปอีก ดึงไปอีกพี่หมีก็โดด เฮ้ยโอ้โหไม่ตายด้วย เดี๋ยวนะวันนี้ปุ่มอยู่ตรงนั้น เราก็รอนี่ไงเราก็โดดลงเอ๊ะ หัวแตกเลยกู โอเคเราเข้าใจแล้วเปิดไป เราจะยืนรอก่อนยืนรอน้ำหมึกมาก่อนปึ๊บจังหวะนี้เหยียบตรงนี้ก่อน เหยียบเสร็จเหยียบเสร็จแล้วเรารอก่อนรอก่อนรอก่อนให้โดดลงไปข้างล่างเปลี่ยนดึง จากนั้นพี่หมีก็โดดไปโดดไปเลย จากนั้นก็ดึงมา ในจังหวะนี้เราต้องทันให้ได้นะ มายังวะมายัง ขึ้นไปสุดตรงไหน วะแล้วโดดขึ้นอ๊บปึ๊บเหยียบนี่ไงโอ้โห เกมนี้มัน easy อะนะ เอามาได้อะไรอะ นี่อะไรวะ อะไรสักอย่างนะมีหนูตัวน้อยๆอยู่ด้านบน เปิดเลยแล้วกัน โอเคเรามาต่อละจากตรงนี้ อื เปิดเลย พี่หมีวิ่งตามเลย บอกเลยว่าต้องมี wall run กันหน่อยเออ wall run ก็เร็วไป ไปเลยพี่หมี wall run โอ้ยไม่ใช่ wall run ดิ wall run มันวิ่งไต่กำแพงเราต้องวิ่งตามเส้นเงา โอเคยืนตรงนี้